ไอรีน ไอรีน
เรียกไอรีนทำไม
อ๋อไม่ชีเหล็กเหรอ
เหนื่อยแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอรีน เข้ามาไม่เห็นบอกเลยเข้ามาตอนไหนเนี่ย
เข้ามาตะกี้นี้ เข้าครั้งที่แล้วครั้งก่อนเราต้องออกไปไม่เห็นมีข้อความกลับมาเลย
ก็โทรไปหาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีเลย
อ๋อ จริงอะ แล้วเอารถอะไรมา ฮะ ฮัลโหล
อ๋อต้องถ่ายสเก็ตมาแล้วก็มาเจอคน เขามาส่ง
ถ่ายสเก็ตมาแล้วรถ เราไปไหนแล้วอะครับ
อุด้งถ่ายสเก็ตมาอุด้งไม่ได้เบิกรถมา เฮ้ยผมทรงใหม่หรอ
ใช่แล้ว เท่ไหม
ก็เท่ดีเป็นทรงตะลุงอีกหนึ่งทรง
ลุง หนึ่งคำก็ลุงสองคำก็ลุง พาขึ้น หัวจะแตกอะ เคลียร์หัวกันไหม
มาแต่อุด้งไม่ได้เอารถมานะ
ครับ สงสัยต้องเดินอะ
เดินเหรอ
ใช่
อุด้งเดินไหวนะ
เดินไหวด้วย
ใช่
งั้นไปเคลียร์หัวกัน
หมูไปเคี่ยวหัวไหม
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวหมูทำงานก่อน
นี่ลูกกูรู้งานลูกกูรู้งาน
เดี๋ยวหมูจี้เหล็กรอหมูยังไม่เครียด
ลูกกูรู้งานลูกกูรู้งาน
ไปนานๆนะเจ๊ด้ง
<laughs> ลูกกูรู้งานลูกกูรู้งาน <laughs> แล้วไม่เรียกปั่น ปั่นเรื่องอะไรอ่ะ
เขาจะรีให้หรือเปล่า พี่นัทไม่มั่นใจเลยอะว่าเขาจะรีให้หรือเปล่า
เราจะเดินไปใช่ไหม
ไม่ครับเอารถมาครับ
อ้าวไหนบอกว่าจะเดินไปไง
ถ้าเดินไปหัวแตกแน่นอน เห็นเสื้อใหม่ไหมเท่ไหม โชว์เสื้อหน่อยเท่ปะ
อืม
หูอะไรอ่ะหูแล้วก็ไม่พูดคืออะไรก็นี่ไง
ไหน หมุนตัวสิ
นี่ไง
หมุนเดินไปแล้วก็เดินกลับมาแบบนายแบบอะ
อีพี่จีเสร็จยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ไป
เฮ้เฮ้เฮ้บ
<coughs> พ่อหนุ่มเจียวว่ะ
โอ้โหโอ้โห ชุดเท่ชะมัดเลย
เอ้ยเขาชมแล้วพี่เขาชมแล้วเขาชมแล้วเดินเดินเดินเข้าไปหน่อยพี่เดี๋ยวผมกำกับหนังเรื่องนี้
ไป ไป ไป
อ๋อ อ๋อโอเค
หัวจะแตกแล้วไปเร็ว
เอ้า
เอาอะไรอ่ะ
ไหนอะ รถคันไหนเอาต้องไม่ได้เอารถมา
นี่ไง เอาเลโก้มา
อ๋อ รถ
ใครเปิดอะไรอ่ะ
ตรงไหนนะ
ใครเปิดอะไรอ่ะ
นั่นสิ
เอ๊ะ วะ
หมูไปมะไปเคลียร์หัวมะ
ไม่ไป
ของแน่นรถแล้ว
นั่งหน้าไปเลย
ไอ้สัตว์บอกไม่ไปแต่ขึ้นดิ บอกไม่ไปเงี้ยแต่ขึ้น ไอ้เหี้ยบอกไม่ไปแล้วแต่ขึ้นสิเหี้ย ไอ้พวกนี้นี่ ปากบอกไม่ไปได้เหี้ยแต่ขึ้น
คืออะไร
กูงงว่ะไอ้เหี้ยปากบอกว่าอะไรนะ ต้อง
หืม
เมื่อกี้คนเขาบอกว่า ตมาสองคนใช่ไหม
ใช่อุด้งได้ยินเขาพูดว่าไม่ไปไปกันเลย
เขาบอก ใช่ น่าจะทำงานเหนื่อย แต่รู้สึกเหมือนเราไม่ได้มาสองคน
อืม อุด้งก็รู้สึกแต่ว่าอุด้งไม่เห็นนะอุด้งแค่รู้สึกนะ
เขาก็ไม่เห็น เชี่ยมันหายไปไหนวะ แล้วเมื่อวานไปไหนมา ฮะ
อ๋อเมื่อวานอุด้งแบบอยู่นอกโลกมา
ใช่เหรอไปดาวไหนอ่ะ ไปยังไงไปยังไงไปยังไง
อืม ดาวปีทาโกรัสน่ะ
อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้เราก็รู้สึกว่านึกว่าแคท ไม่ใช่ไม่เข้ามาในรถ <laughs> ก็รอไปเถอะ เออ เมื่อวานก็รอตั้งนานนึกว่าจะออกจากบ้านก็คือเมื่อวานอยู่แต่ในบ้านใช่ไหม
ใช่แล้ว แต่อุด้งไม่เห็นข้อความอะไรเลยนะ
ใครเขาส่งมาล่ะเขาทำทรงอยู่
เอ้า
君の虜になってしまえばきっと。
เจ็ดเอฟเฟกต์
เมื่อกี้เห็นไอรีนบอกว่าทักไอรีนว่าเป็นอุด้งเหรอ ทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
อลินก็มั่ว ไม่รู้เหมือนกัน มั่วว่ะ ไอรินมั่วเหรอมั้ง อยู่กับดีแลนมาก
อืม ดิแลนเขาจีบเด็กอยู่ใช่ไหม
อืม สัตว์กูล็อกรถแล้วลงได้ไงวะ อันนี้ แต่งชุดอะไรเนี่ย ฮะ
เอ้าทำไมอ่ะ ไม่น่ารักเหรอ
อืม อืมน่ารัก แต่ไปเปลี่ยนกางเกงได้ไหม ฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยาก ให้ใส่กางเกงนี้อ่ะ เอ้า ใครไปเคลียร์หัวให้กูวะ ไม่ ตอนแรกหัวจะแตกทำไมตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะ
หืม ฟอร์มหรือเปล่า
มันไม่หายปวดหัวแล้วจริงๆไม่ฟอร์ม
ฟอร์ม
ฟอร์มที่ไหนไม่เคยฟอร์ม เขา reset ทั้งประเทศป่ะ หรือผมคนเดียววะ ฮะ ผมคนเดียววะวะ
อืม มันเห็นอะไรแวบ
หมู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 เบาเบาหมู
เสียงอะไรอ่ะ
ๆเพลงในรถเหรอคะ
ไม่นะเขาไม่เคยมีเพลงรถอย่างนี้นะ
อ้าวแล้วปกติเพลงบนรถฟังเพลงอะไรอ่ะเปิดให้อุด้งฟังได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนเกงก่อนเดี๋ยวเปิดให้ฟัง มา
ใครใครเปลี่ยนกางเกง
เราอะไร เจอกูเจอกู เดี๋ยวเจอกู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดเพลงไปสิ จริงกลัวลิขสิทธิ์สัตว์
รอนานเลยนะ
เปลี่ยนกางเกงแค่ตัวเดียวเองนะรอนานขนาดนั้นเหรอ
นานไปหรอ
เดี๋ยวนี้เขาเอาเสื้อเรามาทำหุ่นด้วยวะ
อะไรนะ
ดูดิ เขาเอาเสื้อเคียวสวยมาใส่หุ่นโชว์ด้วย มา เออเว้ย อืม อืม หุ่นตัวนี้เหมือนลูกเลยวะ เอ๊ะ สักไอติมนะไอติมหรือผีวะ อืม ฮ่า อุ้ยโทษครับ ชิบหายแล้ว มันไปดู ไอ้เกงในเขาด้วย ไม่ได้ว่า ภาพติดตาเลย ภาพติดตาชัดๆ น่ะใส่
แป๊บหนึ่งนะ
กางเกงแบบกางเกงใหญ่ๆอ่ะ กางเกงแบบว่าที่มันแบบ
กางเกงใหญ่ๆหรอ
ใช่
กระโปรงได้ไหม
ไม่เอาไม่ใส่กระโปรง
ทำไมอ่ะอันนี้ไงอันนี้น่ารักนะ
ใส่กางเกงเหอะกางเกงน่ารักกว่าเยอะ คือจะใส่ทั้งกางเกงและก็กางโปรง เหรอ
อุด้งชอบกระโปรง
อ่าใส่กระโปรงก็กระโปรง
เอ้า
เอ้า
ก็ตาลุงชอบกางเกงไม่ใช่หรออุด้งใส่ก็เลยใส่สองอันได้ไหม
จะใส่สองอันแต่เขาก็หาว่าผีบ้าหรอก
เอาเหรอ โอเคโอเค
<laughs> กูงงเลย มีผู้หญิงคนไหนบ้างวะ ไอ้หุ่น เอ็งลองนึกนะหุ่น เชี่ยเมื่อกี้ข้าไปถามเขาเขาจะใส่ทั้งกางเกงแล้วก็กระโปรง ในเวลาเดียวกัน
อันนี้ละกัน
ปวดตดเนี่ย
ปวดตดเหรอ
ฮะ
ใครพูดว่าปวดตดหรือเปล่าเมื่อกี้อะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
โอ้ต้องได้ยินน่ะว่าปวดตดน่ะ
มียู
ใช่เหรอ ฮะ
ฮะ
อ๋อช่วงนี้เราหูหนวกนะไม่ได้กินข้าว เราเคยบอกว่าเราจะกินข้าวอะไรสักอย่างดูเขาจะซื้อให้หรือเปล่านะ อุด้ง
อืม
อุด้งเรามาขับให้หน่อยได้ไหม
อุด้งเหรอ
ใช่
ได้สิอุด้งขับ
ขับไปที่จีรู้ใช่ไหมที่จีอยู่ตรงไหน
โอ้ได้เลย ต้องมาร์ค
ใครมาร์กอะไรเอาออกได้ไหม
ไหนเมื่อกี้ตาลุงบอกว่าจะเปิดเพลงที่ปกติชอบฟังให้ฟังไงบนรถอะ
หาแผ่นก่อนแป๊บนึง
ขอเพลงได้ไหมที่ชอบฟังบ่อยๆน่ะ
ที่ใครชอบฟัง
ที่ตะลุงไงชอบฟังอ่ะ
ได้ เอ๊ะมันชื่อเพลงอะไรนะอ๋อเจอแผ่นละแป๊บนึง เฮ้ยคืออะไรวะ ขยันโถแล้วใครวะ ทูบี้
เออ
เดี๋ยวนะ เอ๊แผ่นมันสะดุดนั่นน่าชนเยอะจนพังแน่เลยเครื่องเนี่ย ต้องไปซ่อมใหม่แล้วเดี๋ยวเราขับเอง
โอ้
ทุกคน
ย
อ๋อ ด้งเลื่อนไปเลยเดี๋ยวเราขับเอง
ทำไมอ่ะอุด้งขับไม่ดีตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเสาไฟ
อุด้งอยากขับอ่ะอุด้งขอขับได้ไหม
ไม่เอาเดี๋ยวรถพัง พอแล้วเดี๋ยวขับเองเดี๋ยวค่อยไปสอนเดี๋ยวสอนให้ เลื่อนไปเร็วไปนั่งที่คนซ้อนนู่น เร็ว
เรียบร้อย
เครื่องน่าจะพังนะ จะต้องไปเข้าอู่ซ่อมใหม่แล้ว แล้วต้องอยากฟังเพลงอะไรอ่ะต้องเปิดดิ นี่
อืมเพลงอะไรดีนะ
ไม่รู้สิ
อุด้งหาแผ่นก่อนนะ
เอาไว้
แบบเพลงที่อุด้งฟังประจำนะ
เพลงอะไร
ว่าใช้แผ่น
เสียงอะไรวะ
เออเดี๋ยวอุด้งเปิดจากแบบ สตรีมมิ่งเปิดแล้วกันนะ อืม
ขับรถถังเถอะ <laughs> เบาแชทเบา <laughs> ขับรถถังเถอะ
อ่ะเจอละ
อย่า
เพลงละเพลง
กลัวกลัวเขาบิน
ไหนอะ
อืมอุด้งว่าอุด้งเปิดแล้วนะมันไม่ติดอะเดี๋ยวนะขอเปิดใหม่อีกทีนึง
เพลงอะไรอะ ไม่ ไอ้
วันที่พิเศษ ไม่ต้องพิเศษ ไม่ต้องไปร้องไห้ อย่าไปไหนไกล อยู่กันใกล้ๆ อยู่กันแบบนี้จะได้
บินไหมเนี่ย
ไหม ไม่ต้องมีของขวัญใด
แล้วกูติดไฟแดงกูบอกเลย
ๆไม่ต้องมีคำพูดมากมายแค่ตื่นนอนด้วยกัน
แค่นั้น
ดูดฝุ่นด้วยกัน ดูหนังด้วยกันทำกับข้าว KFC ดื่มไวน์ด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน เรื่องธรรมดา
ไฟแดงแยกนี้มัน
ธรรมดาแต่พิเศษเพราะ
นานจังเลย
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ อ๋อต้องอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงอะค่ะ
แยกไฟแดง
ซอสพริกเหรอเดี๋ยวอุด้งส่งเบอร์ให้ อ๋อกำลังรอไฟเขียวอยู่อะค่ะ
ดีเลย ดีแล้วหนูกูไม่รอแล้วพี่
ได้เดี๋ยวส่งให้ค่ะ
ไอ้
เอะ เอไฟเขียวแล้ว
ครับรับทราบแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณที่บอกนะครับ รับทราบแล้วไปสิยืนทำไมไม่ทำงาน อืม อืมอ้าว ทำไมใส่กระโปรงแล้วดูตูดใหญ่ขึ้นอยู่ ฮะ
ใหญ่ตรงไหนเอาปากกามาวง
ไม่หมดอ่ะจริงต้องใช้ประมาณ2-3แท่ง
แล้วไม่ทำงานเหรอ
ครับ แล้วเราไม่ทำงานเหรอ
อ๋อเดี๋ยวอุด้งพักแป๊บนึงอ่ะอุด้งเหนื่อยแล้วอ่ะ
อืม
ค่าเหล็กเปล่า ไม่รู้อ่ะพี่หล่อจะโอนให้อ่ะจะโทรหาพี่หล่อ
ยืนทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
ยืนทำอะไร
ใช่ยืนทำอะไร
ยืนเล่น ติดเชนอะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ ทำไมเหรอ
ก็นึกว่าจะทำงานไง
ก็ทำแต่ดูราคาอยู่ว่าอะไรที่ สภาเขารับบ้าง เหล็กลงแล้วเหรอเหล็กลงมา25แล้วเหรอ